ครับสวัสดีครับ FC พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขูสุคนสวัสดีท่านผู้ชมสุขูสุคนเนาะครับ มื้อนี้ เอาต่ออยู่บ้านนี่ครับเลี้ยงไว้ครับพี่น้องอ้างใหญ่ แหละครับเดี๋ยวจัดการครับ เพราะว่าเบิ่งมันก็ห้างใหญ่พอสมควรแหละนะพี่น้อง ก็เลยว่าบอกกับทีมงานว่าเอา ก็เอาครับ เดี๋ยวถ่ายรุ่นถ่ายเบิ่งน้ำกันว่าตัวอ่อนมันสิได้หน่อยได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง ดูน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้อง ถือใจยังได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำเด้อพี่น้องเพื่อสีบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงมานี่ก็2 เดือนแล้วพี่น้อง2 เดือนแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ ก็ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันย่างเข้าไปบ่ได้ครับมันหก เอาไว้สูงจักหน่อยครับ กันเด็กหน่อย เพราะว่ามีเด็กหน่อยอันตรายเนาะพี่น้องเลยเอาไว้สูงจักหน่อยครับ ลองเบิ่งห้างแรกเด้อพี่น้องเลี้ยงปีแรกห้างแรก ก็โอเคอยู่ครับประสบความสำเร็จอยู่ แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าตัวอ่อนสิได้หน่อยคือได้หลาย ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งน้ำกันครับ เป็นยังไงกับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมน้ำแน่ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ครับพี่น้องบัดนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้วครับคือแตกห้างแล้วนะ ไปเอาเลย ลุยเลยพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ โอ้ย จบภารกิจครับ ตอนนี้ กำลังสียางกลับคืนนะครับ กำลังสียางเมื่อ ฝาก ติดตาม ฝากกัน เข้ามาเบิ่งกันหลายๆนะครับเด้อ การหากินบ้านเฮาหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา โอ้ย ผ่านกับเมื่อย กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเฮาครับ พรานเบชาแนลพี่น้องครับผลงานครับ
คือกันครับห้าง
พี่น้องครับเรียบร้อยครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้
สิให้ปิดก่อนก็บ่จังว่า
โอ้ สวยอหลีพี่น้องห้างนี่ มีลูกมีแต่ตัวซ้ำอยู่ก้อยนี่พี่น้องมีแต่บักใหญ่ๆครับ มึงครับโอ้ย สุดยอดเลยครับ สวยๆครับสวย ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องซ้ำนี่ เดี๋ยวปีหน้าหามาไว้เลี้ยงไว้จักร้อยห้างนี่พี่น้อง ปีนี้ตั้งหลักบ่ทันครับเอามาทดลองเบิ่งครับกะประสบความสำเร็จอยู่ เอา3ถาดพี่น้อง เอา3ถาดเดี๋ยวถาเอาอีกรอบสอง เอา3ถาดก่อนครับ3ถาดนี่ก็สีห่วย 3-4 โลอยู่ได้พี่น้อง สุดยอดเลยครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ อ้ายเพิ่นก็มานำครับมื้อนี้ จานหลอดผ้าลุยครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นในเด้อพี่น้องช่องจานหลอดผ้าลุยเด้อครับ จานหลอดผ้าลุยคือจานหลอดผ้ารวยวะจานหลอดผ้ารวยเป็นแต่เอาไปนํอยู่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดช่องคือกันครับฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นนำเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สิพยายามเฮ็ดคลิปให้มันดีขึ้นเนาะครับ มุมกล้องอาจสิบ่ได้แน่คือจังไดมันอุปสรรคมันหลายอย่างเนาะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังข้างหม้อครับถาแกะถาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง หลายเติบอยู่ครับเดี๋ยวกำลังตั้ง หม้อครับ รอแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
มันกินกับบ่ได้
หนึ่งซุกเดี๋ยวครับโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ
มันเอาดอกเทือกกระหม้อ
ตัวอ้วนใหญ่ๆเลยครับ
หมูหาย
ปีหน้าเป็นตอคุ้มบ่เลย
ขาวจั่วเลยป้านมีเป็นว่าปีหน้าสิเป็นตอขุมพี่น้อง
ผมว่าบัดนี้แม่นบ่มัน
นะครับ
พอมัน
โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่า
เด้อแซ่บนะครับ
เสียหมดเมื่อวาน
กินต่อน้ำกันนะครับเด้อ
โลละ80โลละ800
โลละ80
โลละ80บ่เหมาไปเลย
เมาไว้เลยโลละ80 <laughs> แกต่อกินน้ำกันพี่น้อง
80
ให้สั่งบนห้างเลยนะโล80
80 80เหรียญ
80ดอล
โอ้80เหรียญดอลลาร์มาเลเซียหรือสิงคโปร์
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ